สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูน้อยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ และเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะ แล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายในเทอมนี้ด้วยนะคะ ก็มาทบทวนในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศ แล้วเราก็จะทำแบบทดสอบกันนะคะ เราหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมาค่ะนักเรียนแล้วเปิดไปที่หน้า 248 นะคะ 248 พูดถึงเรื่องของพัฒนาการของเทคโนโลยีอวกาศนะคะ มีการพัฒนาอย่างไรนะคะ เราเริ่มพัฒนาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 นะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งในปี 2500 จนกระทั่งปัจจุบันนี้มีอะไรพัฒนาบ้างนะคะ เราก็จะมาดูกันเนาะ เริ่มที่ปี 2500 นะคะ ก็คือสหภาพโซเวียตใช่ไหมคะ ก็ได้ส่งนะคะ สปุตนิก 1 นะคะ หรือว่าดาวเทียมดวงแรกของโลกนะ ขึ้นไปโคจรรอบโลกนะคะ โดยได้นำสุนัขนะคะ ที่ชื่อว่าไลกานะคะ ไปกับยานสปุตนิก 2 ด้วยนะคะ อันนี้ของโซเวียตนะคะ ในปี 2504 นะคะ ยูริกาการินนะคะ นักบินอวกาศคนแรกของโลกก็ได้ขึ้นไปโคจรรอบโลกเหมือนกันด้วยยานวอสต็อก 1 นะคะ ต่อไป 2506 ค่ะก็โซเวียตเหมือนเดิมนะคะ ประเทศสหภาพโซเวียตนะคะ ก็ได้ส่งนักบินอวกาศหญิงคนแรกนะคะ ชื่อว่าวาเลนตินาเทเลสโควานิโคเลเยฟนะคะ ไปกับยานวอสต็อก 6 นะคะ ต่อไปในปี 2512 เป็นที่ฮือฮามากนะคะ เพราะว่าสหรัฐนะคะ ได้ส่งยานอพอลโล 11 นะคะ พร้อมกับนักบินอวกาศ 3 คนก็คือนีล อาร์มสตรองนะคะ เอ็ดวิน อัลดริน และไมเคิล คอลลินนะคะ เป็นมนุษย์อวกาศ นักบินอวกาศคนแรกที่ได้ไปเหยียบบนดวงจันทร์นั่นเองนะคะ ต่อไปในปี 2520 จนถึง 2522 นะคะ ประเทศสหรัฐก็ได้ส่งยาน Voyager 1 และ 2 นะคะ ไปสำรวจนะคะ วงแหวนของดาวเสาร์นะคะ แล้วก็ใช้ยานนะคะ ใช้ยาน Voyager 2 สำรวจดาวยูเรนัส และก็เนปจูนนะคะ ในปี 2533 สหรัฐนะคะ ก็ได้และองค์การอวกาศยุโรปก็ได้ส่งกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลนะคะ ขึ้นไปโคจรรอบโลกนะคะ ในปี 2539 ถึง 2540 ก็สหรัฐก็ได้ส่งยานมาร์สพาธไฟเนอร์นะคะ ไปสำรวจดาวอังคารนะคะ แล้วก็ยานอวกาศหุ่นยนต์ 6 ล้อโรเจอเนอร์นะคะ ถ่ายภาพของดาวอังคารมาด้วยนะคะ ในปี 2548 องค์การนาซานะคะ ได้ส่งยาน Deep Impact นะคะ ไปสำรวจดาวหางเทมเป วันนะคะ ซึ่งเป็นดาวหางที่ช่วยให้นักดาราศาสตร์เนี่ยสามารถนะคะอธิบายการเกิดระบบสุริยะได้นั่นเองนะคะ ในปี 2561 ค่ะ องค์การนาซานะคะ ได้ส่งดาวเทียมเพื่อไปสำรวจและเก็บข้อมูลนะคะ ปริมาณการละลายของธารน้ำแข็งของโลกนะคะและปล่อยยานปาร์เกอร์โซล่านะคะสำรวจ ส่วนนอกสุดของชั้นบรรยากาศดวงอาทิตย์นะคะต่อไปนะคะในปี 2562 บริษัท Virgin Galactic ในประเทศสหรัฐก็ได้ส่งยาน VSS Unity นะคะเพื่อการท่องเที่ยวนะคะอันนี้เริ่มมีการท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะคะต่อไปนะคะเมื่อมีการพัฒนาแล้วนะคะเราก็เปิดหน้าต่อไปนะคะ เปิดหน้าต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีอวกาศในการสำรวจอวกาศนะคะก็จะมีอะไรบ้างที่ใช้ในการสำรวจอวกาศนะคะหนึ่งก็คือกล้องโทรทัศน์กล้องโทรทัศน์นี้สามารถส่องวัตถุที่อยู่ใกล้ไกลได้จึงสามารถส่องดูวัตถุบนท้องฟ้าได้2กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลอันนี้ถ่ายภาพได้นะคะถ่ายภาพบนชั้นบรรยากาศโลกได้ต่อไปอันที่3คือดาวเทียมนะคะส่งเพื่อไปโคจรรอบโลกแล้วก็ อาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะทำให้ดาวเทียมนี้สามารถโคจรรอบโลกได้นะคะต่อไปนะคะจรวดนะคะจรวดเป็นยานขนส่งอวกาศหรือดาวเทียมนะคะไปยังชั้นบรรยากาศของโลกนะคะเพื่อหนีแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะต่อไปนะคะต่อไปก็คือยานอวกาศอันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะประดิษฐ์ขึ้นเพื่อสำรวจอวกาศซึ่งมี2แบบด้วยกันก็คือยานอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมและไม่มีมนุษย์ควบคุมนั่นเองต่อไปค่ะสถานีอวกาศเป็น ยานอวกาศขนาดใหญ่ที่มนุษย์สามารถที่จะเอาไปอาศัยอยู่ได้นะคะและปฏิบัติภารกิจต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบเรื่องสภาพไร้แรงโน้มถ่วงของโลกที่มีต่อมนุษย์นะคะพฤติกรรมบางอย่างของคนและสัตว์นั่นเองนะคะต่อไปเรื่องต่อไปก็คือนะคะเรื่องต่อไปก็คือ ประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศนะคะประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ส่วนมากนะคะก็มีประโยชน์ หลายๆด้านนะคะโดยเฉพาะเรื่องของดาวเทียมนะคะซึ่งดาวเทียมก็มีหลายประเภทด้วยกันนะคะเรามาดูดาวเทียมประเภทแรกก็คือดาวเทียมสื่อสารนะเป็นดาวเทียมที่ทำหน้าที่ เป็นสถานีรับส่งคลื่นวิทยุนะคะเพื่อถ่ายทอดสัญญาณทางวิทยุจากประเทศหนึ่งสู่ประเทศหนึ่งได้นะคะซึ่งดาวเทียมไทยคมถือว่าเป็นดาวเทียมสื่อสารของไทยนะคะเป็นดวงแรกนะคะส่วนดาวเทียมสกอร์เนี่ยเป็นดาวเทียมดวงแรกของโลกนะคะ ซึ่งเป็นประเทศสหรัฐนะคะได้ส่งขึ้นไปนะคะต่อไปดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาค่ะเป็นดาวเทียมที่ใช้เกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศนะคะการแปรปรวนของอากาศการก่อตัวของพายุพวกนี้นะคะต่อไปนะคะดาวเทียมสำรวจทรัพยากรโลกอันนี้ก็จะเป็นดาวเทียมที่เคลื่อนที่สำรวจผิวโลกและก็เคลื่อนที่ ดูการเปลี่ยนแปลงของผิวโลกนะดูแหล่งทรัพยากรแหล่งน้ำแหล่งแร่แหล่งประมงนะคะต่อไปดาวเทียมนำร่องหรือ GPS นะคะเป็นดาวเทียมที่บอกตำแหน่งเครื่องรับสัญญาณบนโลกได้ทุกที่ทุกเวลานะคะต่อไปดาวเทียมดาราศาสตร์อันนี้เป็นดาวเทียมเพื่อสำรวจดาวหรือว่ากาแล็กซี่ต่างๆนะคะเพื่อที่จะสำรวจดวงดาวนอกระบบนะคะอันนี้คือเรื่องของประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศนั่นเองนะคะซึ่งในคลิปที่แล้วคุณครูก็ได้อธิบายไปแล้วแล้วก็นักเรียนก็น่าจะเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วอันนี้เป็นการทบทวนในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศนะคะและบทนี้เป็นบทสุดท้ายแล้วนะคะคุณครูก็สั่งงานเลยแล้วกันนะคะก็ให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบนะคะทำแบบทดสอบนะทำแบบทดสอบในหน้าที่260นะคะทำหน้า260 261 262 63นะคะ264 65 266 67 68และก็69อันนี้เป็นแบบทดสอบทั้งหมดเลยนะคะนักเรียนทำส่งคุณครูได้เลยนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปลงไลน์ห้องเลยนะคะหรือว่าเป็นการส่งไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะและก็ถือว่าเป็นบทสุดท้ายนะคะเราจะไม่มีคลิปต่อไปแล้วนะคะสำหรับวิทยาศาสตร์ของชั้นป.6 นะคะเพราะว่ามันเป็นคลิปสุดท้ายและเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วและครูจะเก็บคะแนนรอบสุดท้ายด้วยนะคะอย่าลืมส่งคุณครูนะและคนไหนที่ยังไม่ทำงานย้อนหลังนะคะทำงานย้อนหลังส่งคุณครูด้วยนะคะเกรดของเราจะได้ออกมาสวยๆนะคะนักเรียน สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะเจอกันใหม่นะคะ ใน คลิปต่อไปหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ